สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Somboon carbon นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวครอบท่อนะครับผม ก็อันเนี้ยเป็นตัวไม่ใช่ครอบท่อนะครับ เป็นปลายท่อนะครับ อันที่ได้แตกนะครับ ก็จะมีแตกตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับ ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะมีแลกเกอร์ลอกอยู่ช่วงนี้นะครับ ที่ว่าลอกนะผมก็ได้ซ่อมเสร็จหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ พร้อมส่งนะครับผมนะฮะสำหรับงานตรงที่แตกนะ ผมก็ได้ทำการซ่อมหมดแล้วนะครับผม นะครับ นะฮะ อันนี้ซ่อมหมดแล้วครับ นะครับ ก็ปกติดีแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการส่งลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะแพ็คส่งนะครับผมอันนี้เป็นร้านประจำนะที่อยู่นครปฐมนะครับ แกขายพวกอะไหล่แต่ง X Max นะครับผมแกขายพวกอะไหล่แต่ง X Max ขายพวก ตัว X Max นะครับรถมือหนึ่งมือสองนะครับแกมีหมดนะอะไหล่มือหนึ่งมือสองแกมีหมดนะครับผม ก็ นะฮะ ครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปส่งงานครับผม